สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Random นะคะ ไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนคลิกมาดูคลิปนี้ คุณก็จะได้รับกำลังใจหรือพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปเลยนะคะ ภายใต้หัวข้อนะคะที่ชื่อว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับคุณ เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กิ่งฟ้าได้ list playlist เอาไว้ด้านล่างเอาไว้ตรงใต้ description แล้วนะคะ ก็สามารถไปคลิกดูราศีของคุณได้เลยนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับคุณนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรนะ เรามาดูเป็นแนวทางกันเลย belonging insight drive พระพิรุณ พระแม่รัศมี พระแม่โพสพ พระอาทิตย์ พระแม่ธรณีนะคะ ว้าว พลังงานสวยมาก Two of Wands, Four of Swords, The Magician, Three of Wands, King of Pentacles, Temperance เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนจ้านะคะ The Hermit, Eight of Cups, Queen of Pentacles โอเค โอ้ พลังงานขึ้นดีมากเลยอะใครที่มาดูคลิปนี้จะบอกเลยว่า เป็นพลังงานที่ดีมาก โชคดีที่คุณคลิกมาดูคลิปนี้มากๆนะคะ เพราะไพ่ขึ้นว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ มันเหมือนเป็นการละทิ้งละวางจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะ แล้วก็มันมีการเดินหน้าต่อไปสู่ทางหรือเส้นทางใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะแม่ธรณีขึ้นมาส่วนมากแล้วคือแบบขจัดศัตรูหมู่มาร ขจัดอุปสรรค ขจัดปัญหา คือมนุษย์เรามันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะ ที่มันจะไม่เกิดปัญหาเลยในชีวิต จะแบบเอาชีวิตราบรื่นราบเรียบ มันเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือหลักความเป็นจริงเนาะ แต่พอมาประกอบกับดวง มันก็จะเป็นลักษณะของว่า เฮ้ย คนเรามันเจอปัญหาได้อุปสรรคได้ มันเป็นบททดสอบให้กับเรานะคะ เราก็เรียนรู้จากมันเท่านั้นเอง แต่ต่อจากนี้เนี่ย ไอ้อุปสรรคปัญหาตรงนี้เนี่ย มันเหมือนได้รับการแก้ไข หรือว่ามันมันเหมือนกับว่ามันผ่านพ้นออกไปแล้ว เรากำลังที่จะเริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ เป็นโอกาสใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีปังมากขึ้นกว่าเดิม แล้วเนี่ยไพ่ขึ้นพระพิรุณคือผู้หญิงคนนี้กำลังปักตะไคร้คือฟ้าเปิดดวงเปิด มันมีการเปิดทางให้กับคุณ มีแห่นางแมวด้วยฟ้าหลังฝนย่อมสดใสสำหรับตัวคุณ มันเป็นดวงพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีอย่างแท้ทรูจริงๆนะคะ อะไรที่จะเป็นของคุณมันก็จะเป็นของคุณโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้น การก้าวกระโดดการก้าวหน้าการ drive การขับเคลื่อนไปข้างหน้า การเดินต่อไปข้างหน้านะคะ แต่บางท่านอาจจะมีการละทิ้งละวางอะไรบางอย่างค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเหมือนโยนสิ่งเก่า หรือว่าอาจจะเป็นโอกาสเดิมๆที่มันมันไม่เหมาะสมกับเราแล้ว หรือมันเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งเดิมกับของเราแล้วมันมันเหมือนละทิ้งออกไปอะแล้วตอนนี้เรากำลังจะกลายเป็นคนที่อัปเกรดอัปเดตเวอร์ชันไปอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องการเรียนรู้หนังสือตำราช่วงนี้ก็เด่นนะคะ การเรียนการศึกษาเด่น ในเรื่องเงินเรื่องทองของคุณขึ้นขึ้นขึ้นมาเป็นทั้ง Queen Queen of Pentacles กับ King of Pentacles ขึ้นมาคือ King กับ Queen ขึ้นมาเลยอะพระราชาราชินีถือเหรียญมาเลยอะมันแปลว่าเงินทองของคุณช่วงนี้จะดีขึ้นกว่าเดิม แบบบางคนดีอยู่แล้วจะดีขึ้นทวีคูณแต่ถ้าใครที่แบบมีปัญหาเรื่องการเงินอาจจะแปลว่าปลดหนี้ได้ หรือการเงินของคุณอาจจะแปลว่าลืมตาอ้าปากได้ก็เป็นได้ ช่วงนี้เรื่องเงินของคุณแบบค่อนข้างโฟลว์กว่าเดิม คือจับจ่ายใช้สอยคล่องหรือว่าหมุนเงินคล่องนะคะหุยไพ่ขึ้นดีมากไพ่ขึ้นโชคดีพระพิฆเนศขึ้นมาแบบโชคดีมาเลยอะเขียวเหนี่ยวทรัพย์มาเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นเหนี่ยวความโชคดีเหนี่ยวทรัพย์สินเงินทองที่ดีเข้ามา แต่เราต้องลงมือทำด้วยนะคะ ฟ้าเปิดทางให้กับคุณและดวงเปิดทางให้กับคุณ แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำก็เท่านั้น ถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกคุณรวย คุณดีแค่ไหน แต่คุณขี้เกียจ คุณไม่ลงมือทำก็เท่านั้น ดวงก็แค่ดวง แต่ถ้าถ้าเรารู้อยู่แล้วว่า โอ้ ตอนนี้เนี่ยเส้นทางของเรากำลังราบรื่นแล้ว มันโอกาสมันมาแล้ว รีบเดินออกไป รีบเดินข้างหน้าต่อไป อย่างเงี้ย กิ่งฟ้ามองว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่า บางท่านอาจจะมีการทำสัญญา หรือว่าอาจจะมีการเซ็นสัญญาเข้าทำงานเข้าค่ายอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลย หรือว่าบางคนอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันเป็นพันธสัญญา หรือว่าคุณอาจจะได้ทำอะไรที่เป็น long term ระยะยาวมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะแต่เป็นคำว่าคำสัญญาที่ดีนะคะ การบริหารจัดการของคุณช่วงนี้โดดเด่นมากๆ เห็นไหมถ้าสังเกตเนี่ยอันนี้คือเหมือนแบบเป็นเทวดาเลยนะ แต่ท่านนะคะมีสี่กรถือทองทุกกรเลยเงินดี บริหารจัดการทุกอย่างได้อยู่หมัด เงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทาง หรืออาจจะแปลว่าคุณอาจจะมีลู่ทางมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ปิ้งปังขึ้นมา ว่าเอ๊ะ ฉันจะเดินทางไปทางไหนดีในเรื่องการทำมาหากินการทำงานอุ้ยไม่ต้องพูดเยอะเลยทำไมไพ่ขึ้นมาดีทีทั้งนั้นเลยอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ ขึ้นมาดีจริงๆไพ่ขึ้นโดดเด่น ดวงโดดเด่นมากๆ แต่มันก็จะเป็นคำเตือนว่าเด่นมากจะเป็นภัยใช่ไหมแต่กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องกลัว ถ้าเราเด่นเราโดดเด่นเราอ่อนน้อมถ่อมตนเอาตัวรอดในสังคมได้แน่นอน ไม่ต้องไปโอ้อวดเท่านั้นเองนะคะ แค่แบบเราเองมีความโดดเด่นมีความสามารถให้เก็บเอาไว้ไม่ไม่ไม่เชิงเก็บเอาไว้คือเก็บไว้ในใจ แต่เราเองปฏิบัติออกมาแหละการกระทำของเราก็คือเก่งอยู่แล้วแหละ แต่แค่ไม่ต้องไปโอ้อวดนะไม่ต้องแบบ ไปแบบเวลากิ่งฟ้าโดนใครชมหรืออะไรพวกนี้กิ่งฟ้าจะปกติมากๆนะเพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเป็นกำลังใจที่ดีมากๆขอบคุณมากๆแต่เราจะไม่หลงระเริงกับมันเพราะว่าชีวิตมนุษย์เรามันขึ้นลงอะถ้าเราอยู่เดินทางสายกลางเรามีสติทุกย่างก้าวในชีวิตกิ่งฟ้ามองว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเรื่องจิตเรื่อง sense ของคุณจะค่อนข้างแรงนะคะ sense ในเชิงคำว่ามองคนออกว่าใครมาดีไม่ดีมองสถานการณ์ออกหรือว่าเราจะต้องไปทำสิ่งสิ่งไหนก่อนสิ่งไหนหลังหรือว่าสิ่งไหนไม่เราไม่ควรทำเราจะมี sense ตรงจุดนี้มากยิ่งขึ้นแต่อย่าลืมใช้ sense ประกอบกับหลักความเป็นจริงและเหตุผลด้วยละกันนะคะผู้อยู่เบื้องหลังมันแปลว่าเราเองอาจจะเป็นความสำเร็จของคนอื่นอยู่เบื้องแบบเราไปอยู่เบื้องหลังของคนอื่นทำให้คนอื่นสำเร็จเราก็ได้บุญกุศลอีกมุมนึงอาจจะมีคนมาคอย back up ช่วยเหลือเราอยู่ก็เป็นได้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีจะทำบุญแนะนำให้ทำบุญกับเกี่ยวกับเรื่องพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายมูลนิธิช้างหมาแมวและอื่นๆที่เป็นสรรพสัตว์ก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคแล้วก็ทำบุญให้กับพวกโรงทานต่างๆให้กับเพื่อนมนุษย์กันเองด้วยหรือว่าทำบุญตักบาตรก็ได้หรือว่าข้าวสารอาหารแห้งนะคะให้กับคนยากไร้ต่างๆก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าถ้ามีโอกาสถ้าเราแบบมีแบบเสื้อผ้าที่แบบเป็นสภาพนางฟ้าสภาพดีๆอยู่ก็นำไปบริจาคก็ได้ตามมูลนิธิกระจกเงาก็ได้หรือว่ามันมีหลายที่อีเกียก็เหมือนจะมีนะพวกของเก่าของที่แบบ สภาพยังดีอยู่อะเราอยากส่งต่อให้กับคนอื่นได้ใช้อ่ะกิ่งฟ้าทำประจำเลยนะเรื่องเสื้อผ้าเพราะว่ากิ่งฟ้าซื้อมาบางทีก็ใส่แป๊บๆก็ ก็ทิ้งอ่ะอ่ะสิ่งที่เราทิ้งอ่ะเราไม่ได้แบบเราไม่ได้ทิ้งขว้างในทางไม่ดีเราบริจาค อ่ะเนี่ยเราก็ได้บุญอีกต่อหนึ่งแล้วเรามีความสุขด้วยนะคะตรงจุดนี้นะช่วงนี้คุณอาจจะดูมีออร่าดูดีดูสวยดูหล่อมากขึ้นหรือบางคนอาจจะไปเสริมสวยเสริมหล่อฉีดนู่นฉีดนี่ทำหัตถการศัลยกรรมเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้คุณจะดูดีมีออร่ามีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะแล้วก็เขาก็มีคำเตือนด้วยว่าอย่าไว้ใจทุกคนจนมากเกินไปอยู่หูอย่าหูเบาดูคนต้องดูคนนานๆนิดนึงจะฟังอะไรก็ฟังหูไว้หูทุกอย่างต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองด้วยนะคะแล้วก็ไพ่ก็ขึ้นว่าเลือกทางที่ดีช่วงนี้คุณน่าจะ มี sense ในการเลือกอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือ sense ของคุณมันดีอ่ะคุณจะรู้ว่าฉันต้องไปทางไหนแล้วไพ่ขึ้นเลือกทางที่ดีอ่ะคุณไม่ได้เลือกไปในทางที่มันไม่ดีแต่คุณเลือกทางแบบสว่างอ่ะเลือกไปเดินไปใน เส้นทางที่สว่างมากยิ่งขึ้นแล้วคุณมีบริวารที่ดีมากๆบริวาร backup ดีมากๆจริงๆนะคะหุยไพ่ไพ่ขึ้นดีมากคลิปนี้คือแบบกิ่งฟ้าเขาเขียนไว้หัวข้อเลยว่าคลิปนี้พลังงานโคตรดี <laughs> ขอโทษที่พูดคำนี้นะมันโคตรดีมากเลยอะค่ะแล้วไพ่ก็คือการหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีฉะนั้นเรื่องใหญ่ที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงคุณเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเลิศเวอร์มากๆขอเป็นกำลังใจทุกท่านมากๆที่ดูคลิปนี้ขอให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งดีๆจงบังเกิดขึ้นกับคุณทั้งตัวกิ่งฟ้าและตัวคุณเราจะเฮงไปด้วยกันเราจะเก่งเฮงรวยนะคะสวยหล่อไปด้วยกันนะ <laughs> ประมาณนี้ก็ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะแต่เพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ